ก็กราบสวัสดีมิตรรักสายเบ็ดทุกท่าน วันนี้พบกับผมพลเอกพุทธจันโชอากันอีกแล้วนะครับ เออ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกมราชินีแห่งเงินข้าวหัวนะทุกคน เออ หรือราชินีโจรสลัดนะทุกคน วันนี้ก็อยู่กันในหน้าของรูซี่เจ็ดแปดเก้านะทุกคน เออ กลุ่มกิจกรรมมาแล้วนะทุกคน เออ เข้ามาร่วมสนุกทำกิจกรรมรับเครดิตฟรีกันได้ทุกวันเลยนะ เออ อ้าว วันนี้ก็มาเริ่มกันสัก bet สิบบาทกันห้าบาทก่อน เออ ไล่ bet ไปเรื่อยๆทุกคนวันนี้ แบกทุนมา สองพันสิบ บาท เออ แบกมาแค่นี้เลย แล้วก็กดมาตาแรกก็แตกมาเลยครับทุกคน แปดสิบเอ็ด บาท โอ้โห มันแตกมาอย่างนี้แล้วรออะไรล่ะครับ ยัด bet ไปดี สวยงามมาอีกสี่สิบบาท เอามาดูกันว่าว่าวันนี้เกมนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะ เออ ไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกันปกติเป็นคนชอบเล่นเกมนี้มากเลยนะทุกคน ไม่มีอะไรมากทุกคนทำคลิปนี้ขึ้นมา เออ อยากให้เข้ามากลุ่มรับเครดิตฟรี เออ มาเป็นเพื่อนกันมาเป็นส่วนหนึ่งกับเรา เราจะได้แบบพูดคุยกันมีเกมน่าเล่น เกมไหนน่าเล่นช่วงเวลาไหน เกมนี้น่าเล่น เกมนี้มาใหม่ เกมเก่าจะแตกดีอะไรประมาณนี้ทุกคน เออ น่าสนใจนะผมว่าแม่ง ไอ้เหี้ยมีกลุ่มนำเล่นสล็อตอะแบบ แล้วมีแจกเครดิตฟรีด้วยอะ เข้าใจลมณ์ป่ะแบบ มันก็ต้องมีกดเติมนู่นนี่นั่นแหละ แต่คือเติมแล้วได้เพิ่มไง ปกติเราก็เล่นอยู่แล้วถูกปะ เออ แต่เติมไม่ได้เพิ่ม แค่นั้นเอง อารมณ์แบบ แค่มียอดเติมก็ได้เงินเพิ่ม จะไม่รับตอนนี้รอรับตอนบ่ายอะไรอย่างงี้ก็ได้ ขอแค่มียอดเติม และเรียบร้อย scatter เรียบร้อยมาถึง scatter เข้ามาเลย โอ้โหสิบ สิบห้า สิบห้า ยี่สิบ สิบห้า อ้าวไปห้าก่อนแล้วกัน เรา sample ไปเบาๆ ห้าตัวก่อนคูณสูงสุด สี่สิบ นะทุกคน และเรียบร้อยไหม เรียบร้อย scatter เข้าอีกตัวไหม โอ้โห ขาดไปอีกลายเดียวนะ ไม่งั้น scatter เข้าอีกตัวหนึ่งนะทุกคนดูลายเดียวลายเดียว โอ้โห ลายเดียวไม่มาบวกมันร้อยยี่สิบบาท ไม่งั้น scatter เพิ่มตัวคูณมาอีกนะทุกคนเอามาอีกร้อยห้าสิบ เออ ครั้งสุดท้ายเป็นไง เอามาอีกสองร้อยห้าสิบห้า และยังมาอีกร้อยห้าสิบ และโอ้โห ไม่มาแล้ว โอ้โห เข้า free game รอบนี้บวกมา สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท ยอดรวมทั้งหมดเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท โอ้โห ได้อยู่นะเกมเนี้ยทุกคน เออ ตอนนี้กำไรมาประมาณ หกร้อย กว่าบาทแล้วนะ คืออารมณ์เหมือนว่าใช้ทุนเล่นประมาณสองร้อยอะไรประมาณเนี้ย
Excellent.
โอ้โห เมื่อกี้ใจร้อนกดไปโดน โอ้โห ไม่งั้นได้ลุ้น แต่ก็เบรกแตกไป
Nice. Excellent.
เรียบร้อยเข้ามาอีกแล้ว เอาล่ะ สวยงาม เดี๋ยวเคลียร์ให้หมดหน้าหน้าตักนี้ก่อน เดี๋ยวจะขยับเบ็ดสักหน่อย
Nice.
ขอเคลียร์หมดก่อน เคลียร์หมด
Yes.
อ่า เวลาเคลียร์เบ็ดนี่เข้าดีจริงๆ อ้าว เคลียร์เบ็ดหมดแล้ว ยัดไปยี่สิบบาทละกันทุกคน เออ ช่วงนี้ไม่ค่อยกล้าเล่นเยอะนะ ช่วงนี้เงินมันสำคัญทุกคน เราต้องประหยัดอดออมเพื่อปากท้องของเรา ได้เล็กได้น้อยก็ควรถอนนะทุกคน เออ เราอย่าไปหวังผลอะไรกับมันเยอะ เล่นให้คิดว่าเป็นเกมสนุกสนุกพอ พอเรารู้สึกสนุกกับมันนะเราก็จะแบบ เออเว้ย ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เสียดายอะไรประมาณเนี้ย พอได้ก็รู้สึกดีขึ้น เออ เรียบร้อยเข้ามาอีกสามตัวแล้ว คิวเข้ามาอีก และคิวมาห้าแถวบนคูณสามไปดิ มาอีกร้อยห้าสิบบาท แล้วยังได้เคมาอีกสี่ตัวมาอีกเจ็ดสิบห้าบาท และเรียบร้อย แตกมาสองร้อยห้าสิบบาทสำหรับเบ็ดนี้นะทุกคน โอ้โห สวยงามแบบ
Nice.
ใช้ได้เลยอะ่ะ และ Y เข้ามาอย่างนี้ก็แจ่มแมวเลย แล้ว K เข้ามาอีก โอ้โห ยังได้ไม่หยุดมาอีกไหม โอ้โห ไม่มาหยุดที่เลขสวยนะเลขหกสิบเก้า แตกมาอีกเก้าสิบห้าบาท เอาแล้วครับ เอาแล้ว ยี่สิบบาท และ Y เข้ามาแถวกลางได้ไหม ไม่ได้เพิ่มแตกมาหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาท เออ ตอนนี้กำไรมาเจ็ดร้อยบาทแล้วนะ เออ ยิ่งกดยิ่งแตก ยิ่งกดยิ่งบวก ยิ่งกดยิ่งได้ เออ โอ้โห ไม่ได้เล่นเกมนี้นานนะ กลับมาเล่นแล้วแม่ง รู้สึกดีอ่ะ
Nice.
เอาแล้วคิวเข้ามา
Nice.
และเรียบร้อย วายเข้ามาไหม โอ้ยเบรกแตก เบรกแตกไปตัวหนึ่งนะทุกคน โอ้โห ไม่งั้นได้ ได้ดุน scatter มาอีกตัวนะ เออ เมื่อกี้วายเลยพูดผิด เอา ทุนห้าร้อยเอ้ยกำไรห้าร้อย นิดๆหน่อยๆก็เอาเนาะวันนี้ เดี๋ยวอยู่ต่อมันอาจจะไม่บวกก็ได้จริงไหมทุกคน เออเนี่ยมาเล่นโชว์ในเกมนี้มันแบบได้ไวดี ได้แล้วควรถอน ไปเดี๋ยวเคลียร์หมดบวกสี่ร้อยก็เอาแล้ววันนี้ ขอแบบนิ่มๆเนิบๆนะ เออ มาบอก มาบอกให้เข้าร่วมกลุ่มกันจะได้มาพูดคุยกันคุยกัน เออ มารับเครดิตฟรีสำหรับคนไม่มีทุนเล่นนะ เออ มารับเครดิตฟรีกันไป ใจดีมีผู้ใหญ่ใจดีเอามาให้นะ มารับเครดิตฟรีกันไป แล้วก็เอาทุนไปเล่นนะ อยากเล่นอะไรก็เล่นเลยตามสบายตามชอบนะทุกคน อ้าว โอ้โห กำลังจะลากำลังจะลาเลย เอาแล้ว scatter เข้า โอ้โหกะว่ากด bet นี้จบก็คือพอแล้วนะ เออกะว่าจะปิดคลิปเลย โอ้โห ยังจะมาอีก เอาไปจับไปคูณห้ายัดไปเลย bet สามบาทจะได้เท่าไหร่นะดูสิ รอบแรกแห้วไป รอบที่สองแห้ว รอบที่สามแห้ว โอ้โห เหมือนจะแห้วมา มามาสั่งลา มาสั่งลา ประมาณสิบสามบาททุกคน เออ ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียส ถือว่าบวกมาแล้วทุกคน เออ เราเล่น bet สูงว่าบวกมาแล้ววันนี้ก็ขอตัวกราบลากันไปก่อนงั้น นะกัน เอ้ยก็ตัวกราบลากันไปก่อนแล้วกันทุกคน เออ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเข้ากลุ่มพลเอกชะปุดจันโชอากันด้วยแล้วกัน เออ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บวกมาแบบน้อยๆ เออ